แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป
พันเอกวรรณชัยราศีนายกสมาคมทหารผ่านศึก จังหวัดสกลนครดูแลนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร อยากจะเรียนตรงนี้ให้ทราบว่านะครับเราได้ประสานงานกับกรมทหารราบที่สามนะครับโดยมีท่านพันเอกวรุษสำราญเป็นผู้ว่าการกรมทหารราบที่สามและมีท่านเส พันเอกกัญญณัฐ อายมชานั้นนะครับเป็นเสนาธิการได้นำกำลังนั้นเดินทางมาร่วม กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางนะครับ ท่าน
บุญหลายผาใต้
บุญหลายผาใต้และคณะกรรมการต่างๆและราษฎรที่สำคัญนั้นราษฎรมีความต้องการที่อยากจะให้เรานั้นมาทำฝายชะลอน้ำเพื่อกันเป็นการกักเก็บน้ำโครงการจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจโดยมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นจิตอาสาด้วยนะครับสำหรับโครงการตรงนี้ ทางหน่วยงานราชการต่างๆนั้นไม่ได้ใช้งบประมาณใดๆทั้งสิ้นแต่ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันทั้งสามหมู่บ้านและส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับและก็พี่น้องทั้งสามหมู่บ้านในบ้านลาดสมบูรณ์ห้วยยางในตำบลห้วยยางนั้นนะครับได้มาช่วยกันที่สำคัญนั้นเราไม่ได้ดำเนินการอยู่ประมาณสักสองสามอาทิตย์ ทำให้นะครับฝายชะลอน้ำทั้งสองแห่งนี้ได้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นด้วยน้ำแรงน้ำใจต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านห้วยยางเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางและท่านเสนาธิการกรมทหารราบที่สามพันเอกกัญญณัฐนะครับที่ได้สนับสนุนกำลังพลของพวกเราด้วยดีมาตลอดนะครับ ก็ถือว่าฝายตรงนี้น่าจะเป็นที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ในยามฤดูแล้งนะครับ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดป่าในสบาย
ครับโครงการนี้เป็นโครงการ ดีๆของจิตอาสาซึ่งทางสมาคม ทหารผ่านศึก สกลนครได้พร้อมกับทีมงานทาง หน่วยกำลังพลนะครับที่ให้การสนับสนุนรวมทั้งพี่น้องชาวบ้านลาดกระเชอทั้งสามบ้านมีบ้านลาดสมบูรณ์ หมู่สิบสองบ้านลาดกระเชอหมู่ที่แปดแล้วก็ลาดสมบูรณ์ใหม่นะครับทั้งสามหมู่บ้านพากันมาร่วมเป็นแรงงานร่วมกับทีมงานทหารที่จะเป็นจิตอาสาเพื่อทำฝายชะลอน้ำนะครับซึ่งเป็นฝายลักษณะที่ เพื่อชะลอน้ำนะครับเป็นฝายคอนกรีตผสมผสมหินที่มีโดยธรรมชาติโดยทำเป็นสองฝายนะครับท่านสองฝายห่างกันประมาณแปดสิบเมตรนะครับซึ่งจะสามารถเก็บกักน้ำและก็ชะลอน้ำให้เพียงพอสำหรับการใช้ของพี่น้องชาวสามบ้านลาดบ้านลาดกระเชอหมู่ที่แปดลาดสมบูรณ์หมู่ที่สิบสองแล้วก็ลาดสมบูรณ์หมู่ใหม่หมู่ที่สิบหกนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณทางคณะท่านนายกสมาคมแล้วก็ท่าน ท่านเสนะครับที่นำกำลังพลแล้วก็พี่น้องสามบ้านลาดนะครับที่ร่วมเป็นพลังแผ่นดินในการสร้างฝาย ชะลอน้ำของสามบ้านลาดครั้งนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
จากยอดดอย แดนไกลไกลจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใดใจยังมั่น จะ ปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รบอยู่
มันปราศจากวิญญาณที่มาสู่ที่
จะโอบอุ้มไตรรงค์ต่างนารี สองหัตถีถือศาสตราต่างมาลัย คิดถึงป่าขุนเขาเราเคยอยู่ คิดถึงคู่บัดดี้ที่ช่วยเหลือ คิดถึงเพื่อนช่วยรบคอยจุนเจือ คิดถึงเสื่อปูนอนตอนกลางคืน คิดถึงเป้สนามตอนเดินทาง คิดถึงผ้าพันโจอีกหนึ่งผืน คิดถึงข้าวก้นหม้อที่เคี้ยวกลืน คิดถึงผืนป่าคราตะเวน คิดถึงปืนคู่มือใส่ถุงดิน คิดถึงพี่ครูอยู่ค่ายคอยเคี่ยวเข็ญ คิดถึงต้องหมอกกลางแสงลมเข็น คิดถึงคืนหนาวเย็นเข้าเวรรอ คิดถึงเพื่อนถูกยิงไม่ทิ้งหนี คิดถึงพี่สั่งน้องร้องเรียกน้อง คิดถึงต้องแบกเพื่อนส่งขึ้นหอ คิดถึงตอต้นเต็งรังที่บังดิน คิดถึงในชีวิตและหน้าที่ คิดถึงสิ่งที่มีเป็นความหวัง คิดถึงพ่อแม่เมีย และลูกผูกพลัง คิดถึงครั้งเป็นนักรบไทยไม่ขอลืม
ขอให้รอวันรุ่ง ของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมี พรชัยให้กับเรา จากยอดดอย แดนไกล ใครจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจ ยังมั่น จะปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน ด้วย หน้าที่ ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รบอยู่มิรู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำดำมาจิน รัก แผ่นดิน รักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอด เสมอ
ตรงหน้า
หวังเพียงเธอ
ไม่ได้ มือลง มือล